กลายเป็นข่าวช็อกวงการบันเทิงรับต้นปี เมื่อกระติ๊บ ชวัลกร วรรธนพิสิฐกุล นักแสดงสาวมากฝีมือ ออกมาประกาศข่าวที่ไม่มีใครอยากได้ยิน นั่นคือการตัดสินใจยกเลิกงานแต่งงาน และปิดฉากความรักที่ยาวนานกว่า 15 ปี หลังได้รับรู้ความจริงบางอย่างจากปากของผู้หญิงอีกคน ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2568 แฟนหนุ่มนอกวงการอย่างปั่น พจศกร ได้ทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานกระติ๊บ ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ภาพวันแห่งความสุขนั้นทำให้แฟนคลับต่างเฝ้ารอวันที่เธอจะสวมชุดเจ้าสาวอย่างสมบูรณ์แบบ แต่แล้วความฝันก็ต้องหยุดลงเมื่อกระติ๊บออกมาโพสต์ข้อความผ่านโซเชียลมีเดีย ระบุว่าวันที่โพสต์นั้นควรจะเป็นวันที่เธอเข้าพิธีแต่งงาน แต่กลับกลายเป็นวันที่ต้องยอมรับความจริงอันเจ็บปวด หลังจากได้รับรู้เรื่องราวบางอย่างจากผู้หญิงอีกคน ซึ่งเธอเลือกขอบคุณความตรงไปตรงมาของผู้หญิงคนนั้น แทนการโกรธเคืองหรือกล่าวโทษใคร กระติ๊บระบุชัดว่าความสัมพันธ์ที่เดินร่วมกันมากกว่า 15 ปี เป็นช่วงเวลาที่มีคุณค่าและความหมายเสมอ แม้สุดท้ายจะไม่ได้จับมือกันไปจนแก่ แต่เธอเลือกเก็บทุกความทรงจำไว้ด้วยความเคารพ และยอมรับว่าทุกความสัมพันธ์ย่อมมีวันสิ้นสุด ในโพสต์เดียวกัน กระติ๊บยังขอพื้นที่ให้ตัวเองได้ดูแลหัวใจ ระบุว่ายังไม่พร้อมพูดคุยหรือเคลียร์ประเด็นใดเพิ่มเติม และขอความกรุณาไม่ติดต่อหรือมาหาในช่วงนี้ พร้อมย้ำว่าเธอไม่ได้โกรธ ไม่ได้เกลียด และเลือกใช้ความเมตตากับทุกคนรวมถึงตัวเอง หลังโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป เหล่าแฟนคลับ เพื่อนในวงการและชาวเน็ต ต่างร่วมส่งกำลังใจให้กระติ๊บอย่างล้นหลาม ซึ่งเจ้าตัวได้ออกมาขอบคุณทุกข้อความด้วยน้ำตาแห่งความซาบซึ้ง ยืนยันว่าแม้จะยังไม่มีแรงตอบกลับเหมือนเดิม แต่เธออ่านทุกกำลังใจด้วยหัวใจ